ตอนนี้นะครับ คือเรื่องเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับ
ว่าจะ
ตอนนี้
เยอะ
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ปื้ม
ถ่ายรูปเลยไม่เตือนเราไม่ไปดู ส่งทางไลน์ก้อยหมดนะ
โอ้ สถานการณ์เหตุการณ์นะครับ เพื่อนกับ ไปฝั่งนึงครับ ก็คือน้องป่าเป็น
สไปเดอร์แมน
คนขึ้นหลังกระบะรถเก๋งนะครับ
ครับนี่เป็นผลพวงจากพาไปดูสไปเดอร์แมนใช่ไหม
เออเปล่าครับ
ทั้งหมดเลยนะ แหมพอไปดูสไปเดอร์แมนปีนรถชาวบ้านนั่นนะฮะ
ตอนนี้นะครับน้องป่าคือน้องป่าไปดูหนังสไปเดอร์แมนมาตอนนั้นใช่ไหมครับ คือน้องป่าบาคลั่งแล้วครับ คือน้องป่าปีนแล้วชาวบ้านคนอื่น
นึกว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมน
นะครับ
ปีเตอร์พาร์เกอร์เหรอ ใช่ไหม คิดว่าตัวเองเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์เหรอ
แต่ตัวนี้ตัวดี ไอตัวนั้นไอตัวร้ายอ่ะ
มันมีสไปเดอร์แมนสามตัวไหนตัวดีตัวร้ายตัวไหน
อันนี้ ตอนนี้นะครับคือ มีสไปเดอร์แมนตัวหนึ่งนะครับที่เป็นคนสไปเดอร์แมนมาครั้งนะครับ คือตอนนั้นนะผมผมมาเจอกับเพื่อนครับ ผมเข้าป่าไปตรง อ่าข้างๆแฟลต อ่าข้างๆที่ผมเคยจอดรถนะครับ
แล้วต่อ
ผมเดินไปแล้วก็ เห็นอะไรไม่รู้ครับตัวแดงๆใส่เสื้อสีแดง
ใช้สไปเดอร์แมนเปล่าสีแดง
ปีนอยู่บน หลังคารถ
อ่า
เก๋งนะครับ พวกผม พวกผมอยากจับครับแต่ก็วิ่งหนีได้ครับ
แล้วมันเป็นใคร เนี่ยไอ้ตัวแดงๆเป็นใคร
สไปเดอร์แมนครับตัว
ไอ้ยักษ์เขียวไหมตัวเขียวไหม
ฮะ
ใช่ตัวเขียวในหนังไหมหรือไงหรือไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
คือคือมันเป็นตัวแดงอ่ะวิ่งเร็วมาก
โอ้โหแล้วใครตัวลงเป็นใคร
The Flash The Flash เออใช่สไปเดอร์แมน เพิ่มความเร็วนะครับผมผมเห็นความเร็วที่ขามันอ่ะ
อืม
เป็นรองเท้าความเร็วนะครับ คืออันนั้นนะครับเป็น ไอ้นี่ครับ